บุ๋มบุ๋มคิดยังไงกับการมีลูกแล้วเข้าโรงเรียนอินเตอร์คะ
เห็นว่าเดลพูดแล้วก็เลิศอยู่นะ
ยังไงไหนเล่าสิ
ของโมเดล
หนูรู้ป่าวว่าค่าเทอมโมเดลเทอมละสองแสนน่ะ
แล้ว
ไม่แค่บอกให้ฟัง
แล้วยังไงต่อ
กำลังจะบอกว่าแปลว่าถ้าสมมติ
ทำตัวเหมือนหาเงินได้เดือนละหมื่นอ่ะ
นี่ครับทุกคนได้ยินคำตอบยังเวลาคุย
คือเราอย่าทำตัวเหมือนหาเงินได้เดือนละหมื่น
จริงจริงค่ะพี่พีท ไอ้จริงค่ะน้องบุ๋มเพราะพี่กระซิบกับพี่จุ๋มอยู่เลยว่าพี่พีทเขาเดือดร้อนตรงไหนคะ
พี่พีทำเงินนานเดือนหนึ่งได้กี่หลักไม่รวมค่าปันผล
พี่พีท พี่พีทเขาเดือดร้อนอะไรคะอยากรู้
เจ็ดหลักไม่รวมค่าปันผลไม่รับงานเสริม คือเป็นอะไร เงินเก็บไว้ก็ตายไปกับเงินนะคะ
ไม่ จริงค่ะ
ไม่พี่พี่เขาคงคิดว่าแบบถ้ามีหลายคนมันก็จะแบบ
ถ้ามีก็สร้างคนให้มันเป็นคนดีต่อสังคมมันจะยากอะไร ก็มันจะอะไรกันนักกันหนากับเรื่องนี้
งั้นเอาเอาคนนึงแล้วก็ให้พี่พีททำได้เน้นเวลาคุณบุ๋ม
เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของ เด็กในอนาคต
ของพวกเราเองที่จะต้องไม่ต้องเครียดตอนลูกโต อย่าไปคิดถึงของคนอื่นคิดถึงเราก่อน
ไม่ไม่คือคุยกันแล้วนี่แหละเราก็เลยแผนว่าโอเคจะมีลูกปีนี้โอเคไหมครับแต่ว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังอ่ะมันเป็นเรื่องที่
แม่ ค่าเทอมรู้ไหมว่าโมเดลค่าเทอมเท่าไหร่สองแสนแล้วทำตัวเหมือนหาเงินได้คนเดือนละหมื่น
จริงค่ะน้องบุ๋ม
งบไม่ใช่เรื่อง
พี่นะ พี่นั่งฟังอยู่พี่ก็แปลก
ไม่นะเมื่อกี้พี่ปูไม่พูดอย่างนี้นะพี่ปูบอกจริงด้วยพี่ก็เครียดเหมือนกันพี่ไม่เคยนับเลยว่าเดือนเดือนหนึ่งพี่จ่ายให้ลูกเท่าไหร่
อันนั้นคือพี่พูดถึงตัวเองค่ะพี่พีท
พี่พีท ไม่ใช่คนทุกคนที่จะหาเงินเดือนได้หลักเจ็ดหลักต่อเดือนซึ่งพี่พีทได้แน่ๆเจ็ดหลักต่อเดือน
ใช่ค่ะน้องบุ๋ม
ไม่รวมค่าอื่นนู่นนี่นั่นโน่นโน่น
ใช่ค่ะน้องบุ๋ม
โทษนะหนูอาจจะหาเงิน หนูก็หาเงินได้เท่า
ยังไม่รวมงานในวงการเลยค่ะน้องบุ๋ม
ก่อนหน้านี้ต่อให้หนูไม่ได้หาเงินได้เยอะอะหนูก็ไม่ได้คิดจะหนูก็คิดว่าหนูต้องสู้เพื่อลูกถ้าหนูมีลูก
เราเป็นเพศเราเป็นเราเราเป็น เราเป็นฝ่ายเสริมค่ะ
มา
ใช่ค่ะ
เราจะเดินไปด้วยกันพร้อมลูกของเราค่ะ
ให้มันเดินไปคนเดียว
ให้ใครเดินไปก่อนเดียว
ลูกให้มันเดินไปคนเดียว
หนูอยู่กับเขานะ
โอ้โห แล้วจะแต่งงานทำไมล่ะคะคุณพีค่ะ
โอ้
อะไรอะ
ทราบค่ะ พี่ขาดบุ๋มไม่ได้ พี่เดี๋ยว TikTok ปิวพี่ขาดบุ๋มได้เหรอ หื
ไม่ได้
แต่เงินหนูหนูไม่ให้เลี้ยงลูกนะพี่พีเอาเงินพี่พีเลี้ยง
บุ๋ม อยู่กับบุ๋มแล้วเฮฮา อะไรนะ
เอาเงินพี่พีทเลี้ยง
เลี้ยงใครคะ
เงินพี่พีที่หามาเจ็ดหลักไงเงินหนูต้องเก็บ
ค่ะ
เอาไปเลี้ยงใครคะ
เลี้ยงลูกไงแต่หนูไม่ให้เงินหนูนะ
ไม่แล้วพี่ไม่ว่าใครจะสร้างบ้าน
งั้นงั้นมีคนเดียวแล้วกัน <laughs> ทุกคน
คนเดียว
โหทุกคนกดผ้าอ้อมเป็นหมื่นแล้วอะ
ใช่
ขอบคุณมากจริงๆครับ
มันถูกจริงๆอ่ะ
ไม่ค่ะเราจะฟังเรื่องค่าใช้จ่ายไม่เคย
ไม่แต่ว่า
ไปของเราค่าใช้จ่ายเยอะจริงว่ะต้องซื้อผ้าอ้อมถูกๆอ่ะเออ
ไม่แต่ผมอะ
ไม่จริงๆมันสิ้นเปลืองจริงนะพี่ปูแพมเพิร์สเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นของสิ้นเปลือง
ใช่ยิ่งเราซื้อแพงเราก็ต้องเราก็ต้องตุน
ไม่แล้วคือจะบอกว่าพี่พีทคือถ้าเป็นคุณแม่คือเด็กตอนกลางวันนะเด็กใช้ต้องเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องซื้อถึงแบบแผ่นละสิบบาท
คนขึ้น
ไม่คือ
เลยพี่ปู
อ้าวคนขึ้นมาเต็มเลย
จริง คนขึ้นมาแล้ว
ทุกคนมาฟังเรื่องลูกเหรอครับ <laughs> มีก่อนเดี๋ยวช่วยอุดหนุน ไม่ไม่คืออย่างงี้เวลาคนที่เข้ามาในไลฟ์อะเราไม่บังคับซื้ออะไรเลยนะ จริงๆแค่เข้ามาดูอะโอเคแล้ว